เจ้าสบายดีเด้อคลิปนี้มาสอนตัดลองทรงสูงแบบธรรมดาเนาะขึ้นสร้างกรอบทรงด้วยเบอร์สองเลยเด้อเจ้าถ่ายอ้อมหัวไปเลยเนาะสร้างกรอบทรงให้ละเอียดเลยถ่ายอ้อมหัวไปเลยถ่ายอ้อมหัวไปเลยหลังจากนั้นเอามาใส่ฟันห้องเบอร์หนึ่งโดยลิ้นกันปั๊บคันโยกขึ้นลงสบัดไปเซียงกับกรอบทรงเบอร์สองนะเนาะเซียงกรอบทรงแล้วเอาใส่เบอร์ศูนย์จุดห้ามาเก็บ ล่ข่านวนวลกลื่อนยุดตีนผมเนาะเพื่อสร้างเงาขึ้นไปลิ้นปั๊บคันโยกแล้วก็สะบัดข้อมือเด้อในการเทคนิคการตัดใส้กันฟันห้องคือสะบัดข้อมือนะเนาะเขาต้องฝึกสะบัดข้อมือเด้อเจ้าตัวนี้หลังจากที่เขาสะบัดข้อมือล่นวลข่านวนวลกืน่นให้ทั่วหัวเลยเนาะปั๊บฟันปั๊บ่าคันโยกขึ้นลงเนาะปั๊บคันโยกขึ้นลงแล้วหลังจากนั้นเขาก็ใส่วีอิโต้ข่าวใหญ่เนาะมา มาลบขอบลบมุมให้ผมกลมกลืนสลวยกันเข้าเนาะเสื่อมทามากบสมขอบผมทั้งเทิงกับทางลุมเนาะให้เข้ากันเนาะในคลิปการไสปีโตลบขอบลุม,มุมอาจารย์โทนี่ส่วนไปแล้วเนาะตัวนี้เนาะังจากนั้นเขาก็จะมาไสตรงเดือคว่ำเก็บผมที่ซี้ออกมาเนาะทั้งข้างถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะสำหรับทรงนักเฮียนเนาะมอปลายสวยงามเลยทีเดียว